สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งก็จะพาทุกคนมาทำเครื่องดื่มแบบว่าชงเอง ดื่มเอง ผอมเองค่ะทุกคนและที่สำคัญนะคะผึ้งอยากจะบอกว่า ผึ้งอ่ะเป็นคนที่แบบว่าชอบอะไรที่ดูแลตัวเองอ่ะผึ้งก็เลยสรรหาตัวนู้นตัวนี้อยู่ตลอดเวลา เอาง่ายๆคือการดูแลตัวเองนะเธอนะคะ คุณพี่คุณน้องคุณป้าคุณอานะคะ เอาง่ายๆคือมันสนุกนะ การที่เราดูแลตัวเองเนี่ยมันสนุกมาก โดยเฉพาะยิ่งสูตรวันนี้นะคะ ทุกคนง่ายมากง่ายเวอร์ง่ายเวอร์ค่ะทุกคนค่ะค่ะโอเค เรามารู้จักตัวช่วยของเราเลยว่าเฮ้ยสูตรเนี้ยมันชงเองดื่มเองผอมเองยังไงนะคะ โอเค ตัวแรกค่ะทุกคน <laughs> ตัวแรกนะคะก็เป็นกาแฟค่ะ เป็นกาแฟคั่วบดละเอียดนะจะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะทุกคนแน่นอนค่ะ กาแฟเนี่ยมีสารคาเฟอีนนะคะ มันจะไปกระตุ้นระบบการทำงานของระบบสมองนะคะ และที่สำคัญนะคะช่วยไปกระตุ้นระบบเผาผลาญไขมันที่สะสมของเราให้ออกไปค่ะทุกคน โอเค วันนี้จะพูดสั้นๆนะคะ ทุกคนคะนะค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็น นมแลคตาซอยค่ะ นมแลคตาซอยที่แบบว่าเอ่อน้ำตาลให้น้อยที่สุดนะคะ ส่วนกล่องนี้นะผึ้งแบบว่าน้ำตาลเขาแค่สี่กรัมนะ น้ำตาลแค่สี่กรัมเองค่ะ และไขมันนะคะ ไขมันแบบว่า ยี่สิบสอง กรัมเอ่อ ตัวเอ่อ นมเอ่อถั่วเหลืองเนี่ยเชื่อไหมว่าเขาเอ่อมีสารต้านอนุมูลอิสระ และก็ยังเอ่อเขาเรียกอะไรมีสารไปช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งนะ และที่สำคัญนะคะทุกคนเขามีวิตามินหลายตัวมากนะคะ และตัวนี้ปราศจากเอ่อคอเลสเตอรอลนะคะทุกคนนะ โอเคค่ะ เนี่ยแค่เนี้ยทุกคน สูตรชงเองดื่มเองผอมเองมีแค่สองตัวค่ะทุกคน เออ ส่วนตัวช่วยอื่นๆก็คือน้ำแข็งค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนใช้กาแฟ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะนะ และผึ้งก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนนะ นี่ก็คือกาแฟ หนึ่ง ช้อนชาของผึ้งนะคะ ใครจะใช้ สอง ช้อนชาก็ได้ ชงกับน้ำร้อนให้ละลายประมาณ หนึ่ง แก้วช็อตแบบนี้นะ ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าแก้วเป๊กนะคะ ทุกคนขาเนี่ยก็ชงเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทีนี้ ผึ้งจะใส่น้ำแข็งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวผึ้งขอใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ อาจจะมีเสียงน้ำแข็งดังกรุงกริงกรุงกริงมั่งนะคะ ทุกคน เออนะ อืม แป๊บหนึ่งค่ะ นี่เป็นไงคะเสียงน้ำแข็ง <laughs> ถ้ามีเครื่องบดน้ำแข็งมันก็ดีอะแต่นี่ผึ้งแบบว่าต้องไปซื้ออะแล้วตู้เย็นผึ้งเองก็ไม่ได้แบบมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ น้ำแข็งที่กดจากตู้เย็นอะมันไม่มี เช็คเช็คหน่อย อืม โอเคค่ะ จากนั้นนะผึ้งก็จะเทนมถั่วเหลืองลงไป สูตรนี้ง่ายมากอะเธอ <laughs> นะ อ่ะ เรามาเทกันเลย ชิบ นี่โอ้โหแก้วนี้แก้วใหญ่มาก นี่โอเคเหลือพื้นที่ไว้ให้หน่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนจากนั้นนะคะทุกคนเฮ้ยสูตรนี้ง่ายเวอร์ง่ายมากนะคะ โอ้ยเสียงดังนะเนี่ย เทกาแฟที่เราชงไว้นะคะทุกคน ลงไปแบบ ช้าๆเพื่อความสวยงามนะคะทุกคน อืม เททีไรเกรงทุกทีเลยค่ะทุกคนเพราะว่าถ้าเทแรงไปนะคะทุกคน มันก็จะไม่เป็นลวดลายที่สวยงาม นี่ค่ะ อ่าฮะ สวยไหมสวยไหม <laughs> นะค่ะและสูตรนี้นะผึ้งแนะนำให้ดื่มตอนท้องว่างเท่านั้นถ้าไปดื่มแบบว่าเฮ้ยเพิ่งกินข้าวเสร็จกินขนมขบเคี้ยวเสร็จแล้วมาดื่มเออนะมันไม่ได้ช่วยอะไรต้องตอนท้องว่างค่ะทุกคนท้องว่างแบบว่าเฮ้ยฉันต้องการอะไรบางอย่างแล้วนั่นแหละค่ะทำสูตรนี้ดื่มเลยค่ะรสชาติเขานะจะมันออกความมันของนมถั่วเหลืองแล้วก็ตามด้วยฟิลความขมของกาแฟสูตรนี้นะคะทุกคนผึ้งอยากจะบอกว่าถ้าสำหรับน้ำผึ้งคนนี้แล้วก็เรื่องความหวานหาได้ยากค่ะทุกคน เราจะลดน้ำหนักจะสลายไขมันความหวานเราไม่ต้องการค่ะนะทุกคนต้องทำความเข้าใจนะว่าเฮ้ยไม่เห็นอร่อยเลยมันจะอร่อยได้ยังไงอ่ะเราไม่มีความหวานเลยเราไม่เติมน้ำตาลไม่เติมน้ำผึ้งไม่เติมน้ำเชื่อม เพราะเราต้องการสุขภาพล้วนๆนะคะอืม ดื่มให้ดูแล้วกัน เออมันได้อ่ะเนี่ย ใครที่รักสุขภาพตัวจริงนะคะเอาไปทำดื่มค่ะนะ ถ้าใครห้ามใจไม่ไหวไปเติมน้ำเชื่อมลงไปหรือน้ำตาลลงไปหรือนมแบบว่านมข้นหวานลงไปให้ช่วยไม่ได้นะโทษผึ้งไม่ได้นะว่าทำไมน้ำหนักฉันไม่ลงนะคะนะรู้เรื่องนะ ค่ะสำหรับสูตรชงเองดื่มเองพร้อมเองก็มีมาฝากแบบง่ายๆแค่นี้ค่ะทุกคนลองไปทำดื่มนะคะค่ะสำหรับสูตรวันนี้และวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะยังไงก็ฝากกดติดตามผึ้งด้วยนะคะและกดกระดิ่งด้วยจะได้แบบ เออ ลิ้นรัว จะได้ไม่พลาดสูตรต่อไปที่ผึ้งจะนำมาฝากนะคะทุกคนค่ะค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ